สวัสดีเจ้า ก่อนอื่นต้องขอยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงอย่างเป็นทางการสำหรับสาวนางเอกสุดฮอต มิวนิษฐา หลังคลอดลูกสาวคนแรก ตั้งจื่อฮื้อน่าฮักขนาด จื่อว่าน้องมาลิน ด้านสามีหนุ่มเซนคอยดูแลเอาใจใส่อยู่ข้างๆตลอดเวลา โดยล่าสุดวันที่ สิบสอง กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที ตีโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ น้องมาลินลูกสาวคนแรกตระกูลคูหะเปรมกิจ ลืมตาดูโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงแม้ว่าทางด้านคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอย่างเซนและมิวยังบ่ได้โอชมลูกของความน่าฮักของลูกสาว แต่เชื่อว่าอีกบ่นานจะอัปเดตความน่าฮักของฮื้อแฟนๆแน่นอน จะได้ก็ตาม ต้องขอแสดงความยินดีให้กับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงและทางครอบครัวด้วยนะคะ หากชอบเนื้อหาฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราต่อไปด้วยนะเจ้า ขอบคุณหลายๆเจ้า